ดีค่ะ ดิฉันนกซิล่ารับหน้าที่เป็นพริตตี้ให้กับ Honda ใน Motor Expo ปี สองพันสิบสอง ครั้งนี้ค่ะ ก็ข้างหน้าคุณคือรถ ฮอนด้าซีวิค นะคะสองสี่ประตูเอ่อสี่หน้าต่างค่ะ กรมธรรม์ของเราก็คือสามารถชนแล้วกลบข่าวได้ภายในหนึ่งวันค่ะ อีกสองวันต่อ อีกสองวันต่อมาสามารถเราสามารถจัดนักข่าวให้แถลงข่าวโกหกได้ค่ะ เรามาเราแถมบัตรประชาชนอายุ สิบแปด ปีค่ะ คุณสามารถซื้อได้แม้กระทั่งคุณอายุ แปด ขวบ คุณก็สามารถแอบอ้างได้คุณอายุ สิบแปด ปีนะคะ ตอนซื้อตอนนี้แถมพลาสเตอร์ปิดแผลติดที่หัว สามารถแอบอ้างได้คุณบาดเจ็บสาหัสค่ะ และตอนนี้ซื้อตอนนี้แถม บี บี ค่ะ สามารถกดและแอบอ้างได้ว่านิ้วล็อกบาดเจ็บสาหัสเหมือนกันค่ะ เอาละค่ะ มาถึงไปมาถึง เอ่อไคลแม็กซ์ของเรานะคะ
ช่วงสำคัญนะคะ
ช่วงสำคัญของเราก็คือ
ช่วงไคลแม็กซ์ค่ะ
สามารถวิ่งได้ แปดสิบ สามารถวิ่งแซงรถตู้เอ่อ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ โดยไม่มีอันตรายอะไรเลยนะคะ เอ่อ คุณสามารถอัปเกรดตัวพ่อคุณให้คุณกลายเป็นอัปเดตพ่อคุณให้กลายเป็นคนยิ่งใหญ่ระดับโลกได้นะคะ และคราวนี้พ่อคุณจะปกป้องคุณทั้งชีวิตค่ะ เอาละค่ะ แถมแถมว่าเก็บตัวแพ็กเกจทัวร์นะคะ ซื้อตอนนี้แถมฟรีอะไรนะคะ
แพ็กเกจทัวร์ไปอเมริกาค่ะ
ซื้อตอนนี้นะคะแถมแพ็กเกจทัวร์ไป
แพ็กเกจทัวร์ไปอเมริกาค่ะ
ไปอเมริกาค่ะ
อเมริกาครั้งนี้นะคะ คือบอสตันค่ะ สามารถแอบอ้างว่าไปเรียนต่อได้ที่คุณอยู่ยโสธรหรือไม่ก็เชียงใหม่ค่ะ
สำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถสั่งจองได้นะคะ
เพียงสิบท่านแรกเท่านั้นค่ะ
ค่ะ
สามารถขับขึ้นโทเวย์นะคะแล้วมาหาเราได้ค่ะ เพียงสิบท่านแรกเท่านั้นนะคะ ที่จะมีสิทธิ์ได้ครอบครองรถซีวิคคันนี้ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะเราขอลาลาไปก่อน
ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ บาย
บ๊ายบาย
พวกเรารำแบบอรชรออกไปกันเถอะ
อรชรจะมองอรชร